แล้วพบกับช่างก๊อฟเทคขนส่งเลยเดี๋ยวจะเป็นแป๊บนึงนะ นี่จะเป็นคลิปที่สอง อ่าคลิปที่สองคือการใช้งานง่ายๆครับผมมาด้วยวันนี้วันที่หนึ่งนะครับขอให้ทุกคนโชคดีด้วยสวิตช์เดียวควบคุมนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟสีอ่าไฟสีจะมีจะเป็น delay นะ อ่าจะเป็น delay แล้วก็อ่าตัวปรับ delay อยู่ข้างในนะสามารถเลื่อนมาได้มันจะมีฝาปิดอยู่เด้ออันนี้ยังไม่ปิดฝาเพื่อให้เห็นงานก่อนอ่า ประมาณนั้นครับผมอ่าปรับเร่งได้นะเอามือสอดไว้ตรงนี้ไปเลยมันจะมีอ่ารูฝาอยู่ อ่าประมาณนั้นนะอันนี้ก็ปรับเป็น นิ่ง นิ่งหมด อ่าเป็นนิ่งไว้ก่อน ทีนี้วิธีการเล่นอ่า ก็สวิตช์เดียวควบคุมหมดเลย อ่า เมื่อท่านเปิดอ่าสวิตช์มา รอสักประมาณสิบวินาทีอ่ามันจะขึ้นคำว่ายี่ห้อซูเล็กขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มนี้ เปิดปุ๊บมันก็ขึ้นหน้าจอมาให้เชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างอันนี้ก็เชื่อมต่อไปแล้วแล้วก็มีอ่าเล่นปีนะ รายการอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับจะ เราจะลองลองสองสามโล เสียงไม่ดังมากแล้วก็ เราสามารถ มากดปุ่มแทนโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะอ่าเช่น อ่า test เห็นไหม ขึ้นเลย test เทาอ่ะไกลกับมันมันเล็กไปนะ มันอาจจะกดยากหน่อยมันเล็กไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดอ่า เนี่ยมันขึ้น ขึ้นมาให้กดได้โดยที่เราไม่ต้องไปอ่า เอเขาเรียกว่ายังไงนะไปกดหน้าจอโทรศัพท์อย่างเงี้ยแต่มันจะกดยากหน่อยอ่ะมากดโทรศัพท์ดีกว่า อ่า มานั้นเนาะ เดี๋ยว ดังปกตินะครับเพราะเป็นงาน power รถยนต์สักครู่นะครับพอดีผมใช้มือเดียวไม่มีคนช่วยนะ เดี๋ยวแป๊บนะ test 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 เบสเออ ขึ้นหน้าจอ อันนี้มันจะติดลิขสิทธิ์นะประมาณเนาะจะเอาเพลงอื่นแล้วกันที่มันมันติดลิขสิทธิ์เออ ถ้าเราทำมุมองศาเอียง อ่ะมันจะขึ้นภาพเต็มหน้าจอนะประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็อาจก็อาจจะไม่เปิดเสียงนะคร่าวๆนิดนิดหน่อยแล้วกัน อ่า
Letters on the sky,
ตึ้มนะครับ
burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I want you to
อ่ะ เราต่อ
every time we say
อ่าทีนี้ก็คือ อ่าสามารถ ร้องคาราโอเกะทุกอย่างได้ผ่านยูระบบ YouTube อ่าประมาณนั้นเนาะ ดูหนังฟังเพลงผ่านจออย่างนี้ได้อ่าประมาณนั้น อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นครับแล้วก็ ต่อไป อ่าเทสเพลงคร่าวๆแล้วกัน เร่งเร่งเสียงก่อนครับพอดี อ่าเร่งเร่งเร่งทดสอบไว้สุดทิ้งไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเรามาปรับอ่าเสียงตรงนี้ได้ปรับเสียงที่ว่าขึ้นลงของเครื่องเล่นนะตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเลยนะ หลักๆเลย อ่าเร่งง่ายแล้ว ครับ อ่ะคร่าวๆ